ในหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ มันจะมีคำสั้นๆคำหนึ่งแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ เรียกได้ว่าเป็นรากฐานของทุกๆการกระทำเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับ ใช่แล้วครับ คำคำนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหัวใจเลย คือเป็นสิ่งที่สูบฉีดความหมายและความจริงใจให้กับการกระทำของเราทุกอย่าง เป็นตัวชี้วัดคุณค่าที่แท้จริงของการเคารพภักดีทั้งหมดของเราเลยครับ และคำที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่ก็คือคำว่าอิคลาศนั่นเองครับ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกถึงความหมายที่แท้จริงของคำนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ อิคลาศก็คือความบริสุทธิ์ใจ คือการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียวจริง ๆ ไม่ได้ทำเพราะหวังคำชม ไม่ได้ทำเพราะต้องการการยอมรับจากใคร แล้วก็ไม่ได้เอาหัวใจของเราไปผูกไว้กับสายตาหรือคำตัดสินของคนอื่นเลย ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยมีรากฐานที่สำคัญมากเลยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางหลักการนี้ไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า แท้จริงการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนา คือความหมายมันลึกซึ้งกว่าแค่การมีเจตนาดีนะ แต่มันเหมือนเป็นการชวนให้เราทุกคนเนี่ยหยุดแล้วหันกลับมาตรวจสอบหัวใจของตัวเองทุกครั้งเลยก่อนที่จะลงมือทำอะไร และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ ในมุมมองของนักวิชาการบางท่านเนี่ยอิคลาศเป็นเหมือนกับเงื่อนไขเลยนะครับ ที่จะทำให้การงานของเราถูกตอบรับ พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เราทำงานที่ดูดีเลิศเลอแค่ไหน ถูกต้องตามรูปแบบเป๊ะๆ แต่ถ้าในใจลึกๆแล้ว เราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง การงานนั้นก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไร้น้ำหนักไปเลยในวันแห่งการตัดสิน คำถามก็คือ แล้วการรักษาอิคลาศไว้ในใจเนี่ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ บอกเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วมันคือการต่อสู้ภายในใจของเราเองเลย เป็นบททดสอบที่เราทุกคนต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลา ลองถามใจตัวเองดูสักนิดนะครับว่า เวลาที่เราก้มลงสุญูดหรือตอนที่ยืนละหมาดอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ย เรากำลังทำสิ่งนั้นเพื่อใครกันแน่ หรือในตอนที่เราทำความดีช่วยเหลือคนอื่น หัวใจของเราณวินาทีนั้นเนี่ยกำลังมองหาอะไรอยู่กำลังทำเพื่ออัลลอฮ์หรือว่าทำเพื่อสายตาของคนอื่นกันแน่ ตารางนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าดูทางฝั่งซ้ายนะ การกระทำที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยมันจะผูกหัวใจของเราไว้กับพระผู้สร้างโดยตรงเลยครับ แต่ทางฝั่งขวา การกระทำเพื่อคำชม หัวใจของเราก็จะเอาแต่เฝ้ารอคอยคำยกย่องจากคนอื่น และจุดที่ต่างกันสุดๆเลยก็คือ ความดีที่ทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยนะ ถึงไม่มีใครเห็น เราก็จะยังทำอยู่ แต่การกระทำเพื่อคนอื่นนะเหรอ พอไม่มีใครมองปุ๊บ มันก็อาจจะจางหายไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก อิคลาศเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราห้ามดีใจเวลาที่มีคนมาชมนะ ไม่ใช่เลยครับ เราดีใจได้ แต่หัวใจสำคัญของมันคือ การที่เราจะทำความดีหรือไม่ทำเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีคนเห็น หรือมีคนชมหรือเปล่าต่างหาก หัวใจของเรายังคงมั่นคงที่จะทำดีต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่าง เอาละครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูกันในมุมมองของพระเจ้า ว่าพระองค์ทรงมองการกระทำของเรายังไง มีหลักการหนึ่งที่สวยงามมากๆ เลยครับ ที่บอกไว้ว่า อัลลอฮ์ได้ไม่มองว่าเราหน้าตาเป็นยังไง หรือมีทรัพย์สมบัติมากมายแค่ไหน แต่สิ่งที่พระองค์ทรงมองจริง ๆ ก็คือ สิ่งที่อยู่ลึกลงไปในหัวใจของเรา และความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นต่างหากครับ เพราะฉะนั้นอิคลาสจึงเปรียบเสมือนการชำระล้างหัวใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเลยครับ มันทำให้เราเป็นอิสระจากการโอ้อวด การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา และการยึดติดกับชื่อเสียงเกียรติยศทางโลก ซึ่งทั้งหมดนี้ล่ะครับ คือสิ่งที่นำไปสู่ความสงบในจิตใจอย่างแท้จริง ตารางนี้สะท้อนความจริงข้อหนึ่งได้ดีเลยครับว่า บางครั้งการงานเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆ เนี่ย อาจจะมีคุณค่าในสายพระเนตรของอัลลอฮ์มากกว่าการงานที่ดูยิ่งใหญ่อลังการ แต่กลับเจือปนไปด้วยความต้องการทางโลก หรือความอยากได้หน้าได้ตาก็เป็นได้ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ แล้วเราจะสร้างและรักษาความบริสุทธิ์ใจนี้ไว้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง และผลลัพธ์ที่สวยงามของมันคืออะไร เรามาดูกันครับ คือการรักษาอิคลาสเนี่ย มันเป็นเหมือนการเดินทางที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือ ต้องหมั่นตรวจสอบหัวใจของเราอยู่เสมอ ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการทำความดี จากนั้นก็คือการขอดุอา วิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้เจตนาของเราบริสุทธิ์อยู่ตลอด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การยืนหยัดที่จะทำความดีต่อไปเรื่อยๆ แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น หรือไม่มีใครรับรู้ก็ตาม และผลลัพธ์ที่ได้น่าหรอครับ มันคือความสงบจากภายใน เมื่อหัวใจของเรามีความบริสุทธิ์ใจจริง ๆ แล้ว มันจะรู้สึกเบา สบาย และไม่หวั่นไหวไปกับคำพูด หรือสายตาของใครอีกต่อไป เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อใคร และนี่คือบทสรุปที่สวยงามมากครับ เมื่อหัวใจถูกเติมเต็มด้วยความบริสุทธิ์ใจ หรืออิคลาสแล้ว การกระทำทุกอย่างที่ออกมาจากเรา ก็จะมีแสงสว่างนำทางครับ ทั้งในชีวิตนี้และในชีวิตหน้า สุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองจินตนาการตามกันดูเล่นๆ นะครับว่า หากทุกการกระทำของเราสามารถเปล่งแสงออกมาได้ตามระดับความบริสุทธิ์ใจที่อยู่ในหัวใจ โลกใบนี้ของเราจะสว่างไสวมากขึ้นขนาดไหน